เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย คลิปที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ไม่ควรโอนเงินโอนมัดจำจนกว่าจะได้เห็นสินค้าจริง
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆ ราคาเบาแล้วนะครับ คันนี้เป็น Nissan Sunny ราคาเพียง 26,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถเดิมๆบางๆทั้งคันนะครับ รถมือที่3 ไมล์แค่แสนกว่าโลเท่านั้นเองนะครับ เล่มเดิมไม่เคยเปลี่ยนเล่มเอกสารครบ ภาษีขาดเกินนะครับ แล้วก็สีไม่สวยนะครับ อันนี้คือตำหนินะครับ เครื่องเดิมครับ 1,600 ซีซี เกียร์ธรรมดา เครื่องแน่นๆครับ ขับดีประหยัดน้ำมันใช้น้ำมันล้วนๆไม่เคยแก๊สครับ กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power ประตูเซ็นทรัลล็อกนะครับ มีไฟตัดหมอกช่วงล่างนิ่มครับ 26,000 บาทเท่านั้นครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่สันป่าตองครับ เชียงใหม่ ตำหนิก็คือมีสีฝากระโปรงหลังคากันชนหลัง และก็อื่นๆก็ตามอายุนะครับ อันนี้คือเป็นตำหนิที่เจ้าของแจ้งครับ ภาษีขาดเกินกับสีไม่สวย ภายในก็ตามรูปนี้นะครับ เบาะผ้าสภาพสวยสะอาดนะครับ เกียร์ธรรมดาครับ เบาะสภาพไม่ขาดนะครับ ทั้งหน้าหลังเลยครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆครับ ตะเข็บซุ้มโช้คนะครับ เดิมๆเรียบๆไม่มีรอยยับรอยซ่อมครับ อันนี้ก็รถขายตามสภาพนะครับ ถ้ารับได้ก็โทรติดต่อมาได้นะครับ ก็ถ้าเป็นรถสภาพสมบูรณ์ก็ไม่ได้ราคานี้นะครับ ก็ราคาก็จะอัพขึ้นไปอีกครับผม คันนี้ 26,000 บาทนะครับ ขายกันตามสภาพนี้เลย รับได้ก็โทรไปได้เลยนะครับ ถ้าไม่สนใจก็ผ่านได้เลยนะครับ คันนี้ นี่ครับตำหนินี้นะครับ ตามรูปนี้เลยครับ กันชนหน้ากระโปรง กันชนหลังนะครับ ส่วนเรื่องภาษีขาดก็เอาไปต่อไปโอนกันได้ปกตินะครับ เอกสารมีให้ครบนะครับ ก็ไปทำตอนโอนทีเดียวได้เลยนะครับ นี่ครับคานหน้าตะเข็บซ้ายขวานะครับ อ่างยางอะไหล่เรียบๆครับ ไม่มีรอยยับรอยชนหนัก ไม่มีรอยซ่อมนะครับ ภายในยังสะอาด สนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ